โลกนี้ก็มีจิตวิทยาของโลกนี้ที่พยายามจะสอนว่าจะจัดการกับอารมณ์ยังไง สิ่งที่จิตวิทยาเห็นด้วยกับทางของพระเจ้าก็คือ จิตวิทยาพยายามจะเปลี่ยนอารมณ์คน การประพฤติของคนด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดของเขา โดยพื้นฐานแล้วการวินิจฉัยที่เราได้เรียนรู้ไปจากพระวจนะพระเจ้า นักจิตวิทยาของโลกนี้ก็เห็นด้วยตรงนี้ พระได้บอกว่าเขาเชื่อว่าขณะที่จิตวิทยาของโลกนี้นั้น วินิจฉัยสถานการณ์อย่างถูกต้อง แต่ว่าคำตอบในการแก้ปัญหาด้านอารมณ์นั้นไม่ได้ถูกต้อง แล้วก็แย่ไปกว่านั้นก็คืออาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ เหตุผลที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าจิตวิทยาของโลกนี้นั้นจริงๆแล้วพาคนออกจากการพึ่งพาพระเจ้า ให้คนนั้นพึ่งพาตนเอง เนื่องจากจิตวิทยาของโลกนี้นั้นเชื่อในความสามารถของมนุษย์ จิตวิทยาก็มองว่ามนุษย์เองเป็นแหล่งแห่งการแก้ปัญหาของตนเอง เขาสามารถจัดการรับมือกับสิ่งที่คริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้าไม่เคยสร้างเรามาให้ดูแลจัดการด้วยตัวเอง พระเจ้าไม่ได้ตั้งใจให้มนุษย์ใช้ชีวิตโดยพึ่งพาตนเอง แต่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อมีชีวิตที่พึ่งพาพระองค์และความสามารถที่เหนือธรรมชาติของพระองค์ โดยทั่วไปแล้วจิตวิทยานั้นระบุปัญหาได้อย่างถูกต้อง ว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่นั้นอยู่ในวิธีคิดอยู่ในความคิดกระบวนการคิดและทัศนคติของเขา แต่ว่ามีสองด้านหลักด้วยกันที่บาเรนดูเชื่อว่าจิตวิทยานั้นล้มเหลวในการแก้ปัญหา อย่างแรกที่จิตวิทยาล้มเหลวคือจิตวิทยานั้นล้มเหลวในการจัดการกับความรู้สึกผิด จิตวิทยาล้มเหลว เพราะว่าเขาพยายามจะจัดการกับความรู้สึกผิด ซึ่งมาจากการที่ยอมรับว่าปัญหาเกิดขึ้นเพราะตัวเขาเอง จิตวิทยายอมรับว่าวิธีคิดของคน ภาพที่เขามีเกี่ยวกับตัวเขาเองทำให้สิ่งนั้นมาปรากฏ เมื่อคนใดก็ตามไปถึงจุดที่เขารับผิดชอบต่อปัญหาเขาเอง ว่าเป็นฉันเองที่เป็นคนก่อ มันจะมีความรู้สึกผิดเข้ามาเกี่ยวข้อง นักจิตวิทยายอมรับว่าความรู้สึกผิดคือพลังขับเคลื่อนหลักที่อยู่เบื้องหลังปัญหาความเจ็บป่วยทางจิต กฎสำคัญของนักจิตวิทยาในการที่จะช่วยคนไข้ คือพยายามที่จะคลายความรู้สึกผิดของคนไข้ให้ได้ พระดูแบ่งปันบอกว่าเขาเคยได้ยินคนหนึ่งพูดในหัวข้อที่ว่า 95% ของปัญหาทางด้านอารมณ์มาจากความรู้สึกผิด หมายความว่าความรู้สึกผิดอยู่เบื้องหลังปัญหา ดังนั้นเวลาที่คนไข้ไปหานักจิตวิทยาเพื่อให้เขาช่วย อย่างแรกเลยที่นักจิตวิทยาจะทำก็คือพยายามปลดเปลื้องความรู้สึกผิดจากคนไข้ และวิธีที่จิตวิทยาใช้เป็นวิธีที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่พระคัมภีร์สอน สิ่งที่นักจิตวิทยาส่วนใหญ่จะทำเพื่อปลดเปลื้องความรู้สึกผิดให้กับคนไข้ โดยเฉพาะนักจิตวิทยาที่ไม่ใช่คริสเตียน หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตซึ่งไม่มีรากฐานของพระคัมภีร์เลย สิ่งแรกที่คนเหล่านี้จะทำก็คือจู่โจมความเชื่อคริสเตียน นักจิตวิทยาส่วนใหญ่มองพระคัมภีร์ว่าเป็นแหล่งที่ทำให้คนรู้สึกผิดและประณามตนเอง พระคัมภีร์เป็นมาตรฐานว่าอะไรถูกและอะไรผิด และยังกำหนดบทลงโทษด้วยเมื่อคนนั้นทำไม่ถึงมาตรฐาน ดังนั้นคนเหล่านี้ที่รู้สึกผิดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาไปรับวิธีคิดตามพระคัมภีร์ว่าอะไรถูกอะไรผิด อย่างแรกเลยที่นักจิตวิทยาจะทำก็คือบอกคนไข้ว่าเอาพระคัมภีร์ไปเก็บซะ แล้วก็บอกว่าวิถีชีวิตความเชื่อคริสเตียนเนี่ยมันใช้ไม่ได้ มันผิด มาตรฐานของพระคัมภีร์ก็ไม่ถูกต้อง เพราะจริงๆแล้วทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปตามปัจจัยหลายๆอย่าง มันไม่มีอะไรหรอกที่ถูกที่จริงที่แท้โดยไม่มีเงื่อนไขอ่ะ นี่คือจุดที่จิตวิทยาผิดมากๆเลย มาดูวัตถุประสงค์ของความรู้สึกผิดนะคะ ใน2โครินธ์บทที่7ข้อ9ถึง10พระคัมภีร์บอกว่า แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีไม่ใช่เพราะท่านเสียใจ แต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจใหม่ เพราะว่าท่านได้รับความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าท่านจึงไม่ได้ผลร้ายจากเราเลย เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ ถ้ามีใครได้รับความชอกช้ำทางจิตใจเพราะว่าเขารักร่วมเพศ นักจิตวิทยาก็จะบอกว่าแล้วใครบอกคุณเหรอว่ารักร่วมเพศมันผิด เขาก็จะชี้ไปที่คนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายที่เป็นรักร่วมเพศเหมือนกันดูสิคนเหล่านี้เขาปรับตัวแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ จิตวิทยาจะพยายามเปลี่ยนกฎเปลี่ยนมาตรฐานที่พระคัมภีร์ตั้งไว้ด้วยการบอกว่าการรักร่วมเพศเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งผิดหรอก แล้วจิตวิทยาก็จะให้ข้ออ้างกับคนไข้ว่า คุณเข้าใจไหมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับคุณเพราะว่าคุณถูกทำร้ายในวัยเด็กมา คุณมีพ่อที่อ่อนแอแล้วก็เลยทำให้คุณกลายเป็นแบบนี้ หรือไม่เขาก็จะให้มุมมองคนไข้แบบทางการแพทย์บอกว่า คุณเกิดมาแบบนี้ มันอยู่ในยีนของคุณคุณทำอะไรไม่ได้หรอก ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือความพยายามของจิตวิทยาที่จะนำความรู้สึกผิดออกไปจากคนไข้เพื่อที่เขาจะมองตัวเองดีขึ้นแล้วหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากความรู้สึกผิด ก็ยอมรับนะคะว่าความรู้สึกผิดสร้างความเสียหายได้อย่างมาก ใครก็ตามที่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความรู้สึกผิดไปนานๆแน่ทีเดียวเขาจะมีชีวิตที่เป็นทุกข์อย่างมาก เพราะว่าความรู้สึกผิดจะนำไปสู่ความหดหู่ใจ แล้วปัญหาทางจิต ปัญหาทางอารมณ์สารพัดอย่างเลย ถ้าเราไม่สามารถเห็นตัวเองอย่างดีได้ ถ้าเราไม่สามารถรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเราเองได้ ถ้าเราเกลียดตัวเอง เรารู้สึกผิด เรารู้สึกถูกตราหน้า ถูกประณาม รู้สึกสกปรก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามาในอดีต แน่ทีเดียวจะมีผลกระทบกับอารมณ์ความรู้สึกและกับการประพฤติของเรา แต่ว่าวิธีที่จะขจัดความรู้สึกผิด ไม่ใช่โดยการเปลี่ยนกฎ หรือโดยการโทษคนอื่น หรือโดยการมีข้ออ้างว่ามันไม่ใช่ความผิดฉัน ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย ฉันเป็นรักร่วมเพศโดยธรรมชาติอ่ะ ไม่ถูกต้องนะคะ ที่จะมาหาทางออกแบบนี้ มันควรจะมีความรู้สึกผิดเมื่อทำบาป ถูกต้องแล้วค่ะ มันจริงว่าในระยะยาวแล้วความรู้สึกผิดนั้นจะสังหารให้ตาย แต่ว่าในระยะสั้นแล้วความรู้สึกผิดมีประโยชน์ ความรู้สึกผิดมันเหมือนกับปฏิกิริยาที่เราตอบสนองต่อความเจ็บปวด สมมุติว่าเราไปจับอะไรที่ร้อนๆ เราจะหดมือกลับมา นั้นเนี่ยเราควรจะรู้สึกผิดเมื่อมีความบาปในชีวิตเรา นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดถึงเมื่อกี้ที่เราอ่านใน2โครินธ์บทที่7นะคะ ว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะมันนำให้กลับใจใหม่ คุณเสียใจปุ๊บ คุณรู้สึกผิดปุ๊บ คุณกลับใจใหม่เลย มันดีค่ะ มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย แต่ถ้าคุณปล่อยมันไปแน่ทีเดียว มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อเราทำบาป เรารู้สึกผิด แล้วเรารีบมาหาพระเจ้า มาทำสิ่งที่พระคัมภีร์กำหนดไว้ เราสามารถรับการอภัยบาปได้ และสามารถรับการปลดเปลื้องความรู้สึกผิด เพราะความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้า เราสามารถนำความบาปของเรามาหาพระเจ้าและบอกพระองค์ว่าขอบคุณพระองค์เหลือเกิน ที่โดยทางพระบุตรของพระองค์ โดยทางพระเยซูคริสต์ลูกได้รับการอภัยแล้ว ลูกกลับใจจากความบาปของลูก และรับการอภัยและการชำระจากพระองค์ นั่นแหละค่ะ คือวิธีการจัดการกับความรู้สึกผิดอย่างถูกต้อง และข่าวดีก็คือว่าเมื่อเรากลับใจใหม่และรับการอภัยความบาปของเราแล้ว พระเจ้าจะไม่จำความบาปของเราอีกเลย ตลอดทั้งชีวิตของเรา พระองค์จะไม่ยกขึ้นมาพูดอีกเลย ความรู้ถึงการอภัยของพระเจ้า การที่เราเองยอมรับการอภัยจากพระเจ้า สามารถจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความรู้สึกผิดได้ แต่นักจิตวิทยาในภาพรวมไม่ได้เอาพระเจ้าเข้ามาในการแก้ปัญหาด้วยเลย และเนื่องจากนักจิตวิทยาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกมนุษยนิยม เขาก็จัดการกับปัญหาในระดับมนุษย์เท่านั้น ดังนั้นเขาก็เลยไม่มีทางเลือกในเรื่องการมารับการอภัยจากพระเจ้าให้คนไข้ เขาไม่มีพระโลหิตของพระเยซูที่สามารถอภัยบาปผิดและชำระมนุษย์ได้เป็นทางเลือกให้กับคนไข้ ดังนั้นเขาก็เลยโทษคนอื่น เขาจะบอกกับคนไข้ว่า คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหรอกเรื่องนี้ คุณถูกทำร้ายทางเพศในวัยเด็กมา ดังนั้นคุณก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ไม่มีทางเลือกอื่น แล้วคุณก็จะได้รับผลกระทบจากการถูกทำร้ายนั้นไปตลอดทั้งชีวิตของคุณ แล้วสิ่งแวดล้อมล่ะ เพราะบางคนจะบอกว่ามันไม่ได้จริงเหรอที่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลอมเรา และทำให้เรากลายเป็นเราในทุกวันนี้ คำตอบก็คือทั้งใช่และไม่ใช่ สิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลเหนือชีวิตเรา สิ่งแวดล้อมนำเสนอเราด้วยโอกาสและทางแยกและทางเลือก แต่ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือประสบการณ์ของเราจะเป็นยังไงก็ตาม เราสามารถเลือกได้ว่าจะยอมต่อสิ่งแวดล้อม หรือจะมีชัยเหนือมัน การเลือกนั้นเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว มาได้ดูบอกจะพิสูจน์ประเด็นนี้ให้เห็นได้ เอาผู้หญิงสองคน ซึ่งทั้งคู่บาดเจ็บทางอารมณ์อย่างรุนแรง ทั้งคู่ถูกทำร้ายทางเพศ ทั้งคู่เป็นเหยื่อเมื่อเขายังเป็นเด็กถูกคนในครอบครัวล่วงละเมิดทางเพศ ผู้หญิงคนหนึ่งยอมให้ประสบการณ์นั้นทำลายชีวิตของเธอ มันทำให้เธอเกลียดและไม่ไว้ใจผู้ชายจนถึงจุดที่ทำร้ายชีวิตแต่งงานของเธอในปัจจุบัน แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งถูกทำร้ายเหมือนกัน อาจจะมากกว่าคนแรกด้วย แต่เธอเลือกที่จะหันมาหาพระเจ้า มารับการอภัยและการชำระ แล้วเธอก็ออกมาจากประสบการณ์ร้ายๆนั้น อย่างเป็นคนที่ดีกว่าเดิม มีความเมตตาที่ทำให้เธอสามารถออกไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ไม่มีแผลเป็นหลงเหลืออยู่เลย และประสบการณ์นั้นไม่ได้มีผลกระทบในทางลบใดๆเลยกับชีวิตของเธอ โดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์มีแต่สิ่งดีๆที่ออกมาจากประสบการณ์อันชั่วร้ายในอดีตของเธอ ในตัวอย่างนี้ผู้หญิงสองคนออกมาจากสถานการณ์เดียวกัน แต่มีผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะอะไร? เพราะว่าแต่ละคนเลือกแตกต่างกัน เมื่อเขาเลือกแตกต่างกัน ผลก็ออกมาแตกต่างกัน ทั้งที่ปัญหาเดียวกัน มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง มีคนสองคนมาจากครอบครัวที่นักจิตวิทยาเรียกว่าครอบครัวมีปัญหา มีการติดเหล้าในครอบครัว มีการทำร้ายร่างกายในครอบครัว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบว่าคนหนึ่งในครอบครัวนั้นจะกลายเป็นคนติดเหล้า ขณะอีกคนหนึ่งจะกลายเป็นคนที่ไม่แตะเหล้าเลย เป็นสองขั้วที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่ทั้งคู่เติบโตมาในสถานการณ์เดียวกัน เมื่อได้ดูแบ่งปันว่าเขามีลุงที่เคยสูบบุหรี่ แต่ในที่สุดลุงเนี่ยรับรู้ว่าการสูบบุหรี่มันทำร้ายคนอื่นขนาดไหน เขาก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ไปอีกขั้วหนึ่งเลยเขาเกลียดการสูบบุหรี่ซะจนถึงขั้นที่ว่าถ้าใครมาสูบบุหรี่ในห้องเดียวกับเขาที่ปิดเนี่ยเขาจะคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนเขาเป็นอย่างนี้ไปตลอดวันตายเขาเลย ขณะที่พี่น้องคนอื่นๆของลุงเนี่ยยังคงสูบบุหรี่อยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าเขาทุกคนได้รับข้อมูลเดียวกันแต่เขาแต่ละคนตอบสนองต่อข้อมูลเหล่านั้นแตกต่างกันเพราะวิธีที่เขาคิดข้างในเขา ไม่ได้ดูบอกว่าเขาเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมนั้นกดดันเรามีอิทธิพลกับเราแต่ในที่สุดแล้วเราคือคนที่เลือกว่าจะทำกับมันยังไงโดยทั่วไปแล้วจิตวิทยาไม่เห็นด้วยกับความจริงนี้จิตวิทยาจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมนั้นหลอมคน 100% เลย จิตวิทยามักจะให้ข้ออ้างกับคนที่จะเป็นอย่างที่เขาเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณและคนเหล่านั้นก็คิดว่านี่แหละคือเสรีภาพแต่จริงๆมันไม่ใช่เสรีภาพเลยมันคือพันธนาการ ถ้าหากว่าสิ่งแวดล้อมกำหนดเรานั่นหมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเราก็จะเป็นผู้ประสบภัยที่สิ้นหนทางเพราะสิ่งแวดล้อมของเรา และใครก็ตามที่เชื่อแบบนี้จะใช้ชีวิตตลอดทั้งชีวิตของเขาในฐานะผู้ถูกทำร้ายไม่ใช่ในฐานะผู้มีชัยและนั่นไม่ใช่เสรีภาพ2 โครินธ์บทที่5 ข้อ 17พูดอย่างนี้นะคะ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น มาเล่นดูเล่าบอกว่าที่เมืองชาร์ลอตต์รัฐนอร์ทแคโรไลนาครั้งหนึ่งที่เขาไปประชุมที่นั่นเขาก็สอนเรื่องประมาณนี้นะคะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาคุยกับเขาบอกว่าเธอเป็นผู้ติดสุราเรื้อรัง แล้วเธอก็เข้ากลุ่มที่เรียกว่าผู้ติดเหล้านิรนามโดยผ่านกลุ่มเธอก็อดเหล้าได้มา2 ปี เธอไม่ได้ดื่มแล้วนะแต่ว่าเธอยังมีความคิดแบบคนติดเหล้าอยู่ก็คือเธอยังเป็นผู้ถูกทำร้ายด้วยการติดเหล้านั้น เธอรู้สึกอยากเหล้านะแล้วก็พยายามทุกวันเลยในชีวิตเธอที่จะไม่ดื่มมัน เธอไม่ได้ลงมือดื่มจริงนะแต่เธอก็ทุรนทุรายทรมานภายในเธอ เธอยังมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนติดเหล้าอยู่เธอมองตัวเองว่าเธอเป็นคนตกเป็นเหยื่อไม่ใช่ผู้มีชัยเหนือมันยังต้อง กลุ่มอย่างพวกผู้ติดเหล้านิรนามส่งเสริมให้คนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นผู้รับเคราะห์ ทุกครั้งที่กลุ่มนี้เขาประชุมกันนะคะแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องยืนขึ้นแล้วบอกว่าสวัสดี ฉันชื่ออะไรๆฉันติดเหล้ามาได้กี่ปีแล้วและตอนนี้ฉันงดเหล้า มาได้กี่ปีแล้ว ประสบความสำเร็จบ้างในการต้านความอยากดื่มเหล้าแต่ว่าเขาก็ยังเรียกตัวเขาเองว่าเป็นผู้ติดเหล้านะ เขายังมองเห็นตัวเองเป็นคนติดเหล้าพยายามจัดการกับความอยากนั้นอยู่ซึ่งตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับการเป็นผู้มีชัยโดยทางพระเยซูคริสต์คนติดเหล้าได้เป็นคนใหม่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างใหม่แทนที่จะเป็นเพียงคนเก่าที่พยายามจะเอาชนะการติดเหล้า หลังจากที่บาริดูสอนเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็มาหาเขาแล้วก็พูดว่า จากที่คุณพูดมาเนี่ย เขาตระหนักละว่าในพระคริสต์ฉันเป็นคนใหม่แล้ว ฉันไม่ต้องตกเป็นเหยื่อไปตลอดชีวิตของฉันอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้แค่เป็นอิสระจากการดื่มเหล้าเท่านั้น ฉันเป็นอิสระจากความทุรนทุรายจากความอยากด้วย การตระหนักอย่างนั้นทำให้เธอเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิง ที่ผ่านมาเธอได้แต่โทษคนอื่นทำให้เธอเป็นแบบนี้ เธอโทษพื้นเพของเธอ เธอก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และหัดใช้ชีวิตกับอารมณ์ที่เลวร้ายเหล่านี้ไปตลอดทั้งชีวิตของเธอ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว เพราะเธอเป็นอิสระจริงๆ อีกด้านหนึ่งที่การแพทย์ปัจจุบันและจิตวิทยาทำให้คนอยู่ในพันธนาการนะคะก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าวิกฤตวัยกลางคน จิตวิทยาก็จะมีคำว่าที่คุณมีอารมณ์แบบนั้น เพราะคุณเข้าช่วงวัยกลางคน มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ที่จะคิดว่าเมื่อเราอายุ 40 มีเคมีในร่างกายเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยถึงเวลาแล้วที่เราจะมีอารมณ์แปรปรวน มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่จะเชื่อว่าคุณต้องเป็นแบบนั้น เพราะคุณอายุเท่านี้ คุณต้องมีอาการแบบนี้แหละถูกแล้ว แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันจิตวิทยาเป็นเรื่องสำคัญในสังคมเสียจนคนรอคอยวันนั้นมาถึง เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นหรอกนะ แต่ยังไงก็ตามเขาก็วางแผนที่จะล้มเหลวแบบนั้น เขาได้ยินเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่ทุกคนจะต้องมีประสบการณ์เมื่อผ่านช่วงนี้ของชีวิต แล้วพอเขามีก็ยอมรับมันเลยว่าฉันอยู่ในช่วงชายวัยกลางคน เขาก็เริ่มยอมต่อมัน และก็เริ่มยอมต่ออารมณ์ไปจนสุดขั้วในทุกๆด้านเลยค่ะ 25 ปีที่แล้วไม่ค่อยมีใครมีวิกฤตชายวัยกลางคน เพราะไม่มีใครมาบอกเรานี่ว่าเราต้องเป็นอะไร ทุกวันนี้คนมีประสบการณ์ ไม่ใช่เพราะว่าอะไรในร่างกายมันทำให้เราเป็นจริงๆ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะใส่บังเหียนหรือควบคุมอารมณ์เขาเลย นักจิตวิทยาตั้งชื่อสวยหรูให้กับพฤติการเหล่านี้ พร้อมกับทฤษฎีต่างๆ ที่พยายามให้คนไม่รู้สึกผิด ให้เขาได้รู้สึกดีขึ้น ทุกวันนี้ปัญหาทางอารมณ์เป็นที่นิยมซะจนคนรู้สึกว่าฉันยังไม่อินเทรนด์นะ ถ้าไม่ได้ไปบำบัดหรือไม่ได้ไปให้เขาวิเคราะห์ปัญหาทางจิต ในฐานะผู้เชื่อผู้ซึ่งเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วในพระคริสต์ตัวตนและความมั่นคงในชีวิตเราอยู่ในพระองค์แทนที่จะต้องมาจัดการกับปัญหาชายวัยกลางคน หรือปัญหาติดเหล้าเราเป็นอิสระแล้วค่ะ พูดสิคะ ไม่มีอะไรทำร้ายจิตใจฉันได้ นั่นหมายว่าถึงแม้ว่าคุณจะเจอสิ่งที่ถ้าเป็นคนอื่นเจอเขาอาจจะตีโพยตีพายร้องห่มร้องไห้ แต่คุณไม่ใช่ เพราะฉันแข็งแกร่งเกินกว่านั้นฉันเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่และเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ อึด ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้ามีชัยชนะและ มีความสุขจะทุกข์ไปทำไมคะ อย่าไปยอมให้สิ่งอื่นเข้ามากำหนดเราค่ะเราเป็นคนเลือกเองคุณจะทุกข์หรือคุณจะสุขพระเจ้าบอกว่าคุณเลือกได้คุณนั่นแหละเป็นคนเลือกทุกคนเป็นคนเลือกเองขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีชัยชนะแล้ว